สวัสดีครับในคลิปนี้จะเอา พระกริ่งมหาปราบ เป็นกะไหล่ทองนะครับทำกะไหล่ทองมาให้ชมกันนะครับ เหมือนลักษณะจะเหมือนทองเลย ผมดูดูด้วยตาเปล่าเหมือนทองคำเลย นะเหมือนปะเหมือนทองคำนะ อันนี้จะเป็น เป็นองค์ที่เขาตัดจากช่อครับ ตัดจากช่อกรรมการนะครับ ตัดจากช่อกรรมการแล้วก็เอามากระไหล อ่าแล้วก็มามีตอกโค้ดด้านหน้าด้วยนะตอกโค้ดด้านหน้าด้วย คือตั้งใจทำกระไหลครับโดยโดยมูลนิธินี่แหละครับ โดยคนในมูลนิธิหรือหรืออาจารย์นี่แหละครับ เพราะว่า มันไม่ใช่แบบว่า คนที่มีชุดกรรมการแล้วไปทำเองนะ ดูการตัดนะครับการตัดตรงเหมือนเหมือนใน เหมือนพวกเอ่อเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะมีเนื้อเงินที่มีเดือยอ่ะ อ่าเป็นของมาตรฐานของมูลนิธินะครับก็จะตัดแบบเนี้ย จะตัดแบบเนี้ยตัดขนาดเนี้ย แล้วนี้ก็จะมีโค้ดตอกด้านหน้าด้วยครับเนี่ยโค้ดตอกด้านหน้า เนี่ย ที่รู้ว่าเป็นชุดกรรมการเพราะอะไรเพราะว่า ชุดกรรมการจะจะตอกโค้ดด้านหลังนี่ตอกโค้ดด้านหลังตรงนี้ในในช่อนะครับทุกองค์ พระกิ่งมีอยู่เก้าองค์จะตอก ทุกองค์ แล้วรู้ได้ไงเป็นชุดกรรมการก็เนี่ยครับก็นี่หนึ่งอันนี้แล้วก็สองขอบไอเนี่ย เนี่ยพวก เนื้อเกินอะไรเนี่ยชุดกรรมการของไม่ได้ไม่ได้เก็บไม่ได้เจียไม่ได้ตะไบครับเนี่ยถ้าเป็นชุดกรรมการ เพราะว่ามันอยู่ในช่อครับเขาเลยพอหล่อหล่อแล้วก็ทุบดินออกมาแล้วก็เอาออกมาอย่างนั้นเลย ก็อย่างนั้นเลยแต่องค์เออ พอตอนเขาเอามากะไหล่นะครับเอามากะไหล่ เขาต้องทำความสะอาดทำความสะอาดผิว ทำความสะอาดพระครับโดยการเอาแปรงลวดอะถูครับ เนี่ย แต่ว่าในซอกลึกๆเนี่ยดินนะยังออกไม่หมดเนี่ยยังมีให้เห็นอยู่ ยังมีให้เห็นอยู่เนี่ยเขาเอาแปรงลวดแปรงลวดถู ถูเอาสิ่งสกปรกออกก่อนที่จะกระไหลได้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยตามซอกก็ยังจะติดอยู่ เนี่ย ตามนี้ก็ยังมีอยู่ให้เห็นนะ มหาปราบนี้จะเป็นหล่อดินไทยนะครับ พระกิ่งมหาปราบจะเป็นหล่อดินไทย ทุกองค์ เนี่ยครับอืม นี่ นี่ก้นดูได้เนี่ย เนี่ยเป็นจุดกรรมการเนี่ย ใครมีเอาใครมีที่เป็นเนื้อนวะอยู่นะก็ลองเอามาดูได้มาเทียบดูได้ไม่เชื่อ นี่นะครับ แล้วก็โค้ดเนี่ยจะมีตอก ตอกเพิ่มตรงนี้อีกอันนึง เนี่ยมันมันถึงสรุปได้ไงว่า มันไม่ใช่แบบว่าคนที่เอามาตัดช่อแล้วเอามาทำเอามากระไหลเองอันนี้มันต้องเป็นกระไหลจากมูลนิธิครับ เขาอาจจะ อาจจะคนในมูลนิธิเอาไปทำ ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นอาจารย์เอามาลองทำก็ได้ เพราะว่าโค้ดเพราะโค้ดเนี่ยมันโค้ดเป็นโค้ดโค้ดโค้ดอยู่ที่มูลนิธิไง นะ เนี่ย โค้ดอยู่ที่มูลนิธิเนี่ยโค้ดเนี่ยตอกด้านหน้าด้วย ตอกด้านหน้าด้วยนี่เป็นกระไหลทอง เดี๋ยวมาส่องดูกันครับ ว่ามันเป็นไง และแบบดินไทยเนี่ยมันก็เป็นดินเดียวกัน ดินเดียวกับอันนั้นเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดู นี่ครับ เป็นกระไหลทอง จริงๆแล้วจะเหลืองทองเงากว่านี้ที่เห็นนะครับเพราะว่า แต่เนี่ยมันเวลามันถ่ายออกมามันมันได้ประมาณนี้ครับ แป๊บนึงนะเนี่ยมันกระพริบด้วยแล้วมันในนี่ด้วยนะ เนี่ยมันจะเหมือนทองมากเลยนะครับ องค์จริงอะ เนี่ย ลองดู เนี่ย เนี่ยขอบเขิบนี่ไม่เนี่ย เขาแปรงแปรงถูพาก่อน เนี่ยเพื่อจะเอาพวกดินพวกคราบอะไรออก นี่ดูดูดูดินนะ เนี่ย ดินมหาปราบ เดี๋ยวผมต้องถ่ายภาพเป็นภาพนิ่งให้ชมด้วย นี่ นี่เป็นไง นี่ดูดินนะดินตามซอก นี่ขอบข้างนะ ในหู เนี่ย เกินเนี่ย ดินขอบตามซอกนี่ยังมันเอายัง ขัดออกไม่หมดครับ ขัดออกไม่หมดนี่ดูโค้ด นี่นี่โค้ดมหาปราบ นี่ชุดกรรมการเขาจะตอกอย่างนี้ มีคราบเขียวๆ นี่เอามาให้ชมกันครับ กะไหลทององค์นี้เป็นกะไหลทอง อะไหล่ทองจากมูลนิธิ แน่นอนครับ เพราะว่ามีโค้ดตอกด้านหน้านี้ด้วย นี่โคตรตอกอะไรนะ นี่ โคตรตอกด้านหน้าด้วย นี่ สวยนะองค์จริงเนี่ยสวยครับ ตอนนั้นผมเคยเจอมีคนประมูลมีคนเปิดประมูลอยู่แต่ว่าผมลืมเวลา ในเว็บจีมั้ง ในเว็บจีผมลืมเวลาไม่ได้มีคนประมูลไปผมอด เนี่ยแล้วผมมาเจออีกองค์เนี้ยองค์เนี้ย ผมก็เลยเช่าเลย ถูกใจมาก นี่จริงๆเนี่ยผิวเนี่ยเนื้อสีจะเป็นอย่างนี้ ใช่เนี่ย มันจะเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเหลืองทองเลยอ่ะอย่างเงี้ยเลยอ่ะอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี่ยถ้าเอาเข้ามาอย่างเงี้ยมันเนี่ยสีมันซีดลงเห็นไหมมันเป็นเพราะไอ้เนี่ยครับเป็นเพราะกล้องครับ เป็นเพราะกล้อง กล้อง เนี่ยกล้องดิจิตอลมันอย่างเงี้ยครับเวลาถ่ายไอ้พระพระที่องค์วาววาววาวแบบเนื้อทองแดงผิวไฟอย่างเงี้ย ผมจะถ่ายยากมากเลยเนี่ยเนี่ยผิววาวแบบเนี้ยจะถ่ายยาก ใครที่ถ่ายพระพระถ้าพระเองอาจจะรู้ครับ เนี่ยตามซอก เนี่ยผิวโดนขัดออกนะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว พระจะเป็นผิวแบบออกมาละนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำมีเพราะมีมีทรายไงมีเม็ดทรายอยู่ มีเม็ดทรายอยู่ก็ทำให้เป็นหลุมๆไง นี่ พระโดนเกาออกเพราะว่าเขาใช้แปรงลวดขัด องค์นี้สวยของไอองค์นี้สวยมาก โอเคครับวันนี้ให้ดู นำมาให้ชมกันนะครับ เพื่อไปเจอเฮ้ยมันมีเป้าวะมีหรือเปล่าจริงลังเลซื้อเลยนะครับเช่าได้เช่าเลยครับ แนะนำเลย แท้แน่นอนครับ อืม แล้วเนื้อออกผิวเหมือนเหมือนทองคำเลย จริงๆเนี่ยเหลืองมาทองอย่างนี้เลย อ๋อโอเคครับ ผมมึนกับที่ไฟมันแวบๆๆๆเนี่ยโอเคครับ